สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 พฤษภาคม ของชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตาม หลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีเมษทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกันหรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ แล้วก็ชาวราศีเมษท่านใดเนี่ยที่มีการเลิกลากับคนรักไปเนาะไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้ว ถ้าคุณมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรง มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าเนี่ยหลุดออกจากกันแล้วนะครับ คุณกลายเป็นคนโสดแล้วฉะนั้นรบกวนให้ไปดูดวงคลิปความรักคนโสด ที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้เนาะ แต่ถ้าเกิดชาวราศีเมษท่านใดที่มีการเลิกลากับคนรักไป แต่พอมาดูดวงในคลิปนี้ แล้วรู้สึกว่ามันยังตรงอยู่ มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่ายังไม่ได้หลุดนะครับ ก็ให้ยึดถือคำทำนายคลิปนี้เป็นหลักต่อไปได้เลยเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันชาวราศีเมษว่าในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณหันหลังแล้วก็ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วเนาะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปสนใจการงานการเงินบางท่านก็ บางท่านบางคนส่วนน้อยนะอาจจะมีเริ่มต้นไปพูดคุยกับคนใหม่ๆแต่ส่วนใหญ่จะไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินใหม่ๆมากกว่าในอดีตที่ผ่านมาเพราะคุณไม่อยากกลับไปในความสัมพันธ์เก่าๆนะเพราะคุณเหมือนคุณรู้ดีแหละว่าคนไอ้คนนั้นนะที่เคยก่อเรื่องสร้างปัญหาคุณอะนิสัยเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงนะรู้ดีทุกอย่างฉะนั้นคุณก็รู้สึกว่าเขาเองก็ยังเป็นเหมือนเดิม ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรฉะนั้นฉันก็ไม่ได้อยากกลับไปในเส้นทางเดิมนะครับในนี้คือในอดีตที่ผ่านมาแล้วช่วงปัจจุบันล่ะประมาณ30 เมษายนเป็นยังไงบ้าง ในช่วงปัจจุบันเนี้ยเขาคนนั้นเนาะพยายามหาทางติดต่อมาทางใดทางหนึ่ง บางทีก็กดไลค์กดแชร์โพสต์พิงถึงส่งสติกเกอร์นะพยายามสื่อสารบางท่านก็บางคนก็เจอ คนนั้นเขาโพสต์เพ้อๆถึงคุณอะไรเงี้ยซึ่งคุณก็รู้แหละว่าคืออะไรนะว่าเขาพยายามสื่อมาแต่สิ่งที่คุณทำตอบรับไปคือนิ่งมากไม่สนใจนิ่งเฉยนิ่งไปเลยว่าคุณรู้สึกว่าไม่เอาอ่ะไม่อยากกลับไปแล้วเบื่อนะเขาเองก็ค่อนข้างผิดหวังไปค่อนข้างรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคุณไม่มีปฏิกิริยาตอบรับเลยเนาะในสิ่งที่เขาพยายามแสดงออกไปนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูเนาะในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาคิดยังไงต่อกัน คือคุณเองก็ไม่เอาเขาแล้วล่ะเนาะแบบไม่เอาเขาจริงๆอ่ะ แต่ก่อนอ่ะคือเต็มที่กับเขามากๆเลยรักรักเนาะแต่สิ่งที่เขาตอบแทนมานี่คือแบบว่า ไม่เห็นค่าไม่เห็นหัวคุณเลยอ่ะทำเหมือนคุณเป็นอะไรก็ไม่รู้ฉะนั้น เหมือนคุณรู้สึกว่า พอตอนฉันเทไปแล้วทำไมจะกลับมาทำไมไม่เข้าใจเนาะแต่คุณคือคุณก็ยังมีความหวังดีเขาอยู่นะคือคุณไม่ได้เกลียดเขานะแต่คุณรู้สึกว่าจะให้กลับไปเหมือนเดิมเนี่ยก็ไม่เอาอ่ะไม่อยากกลับไปอยู่ในสถานะความไปเหมือนเดิมอ่ะเหมือนไม่ต้องเจอนู่นเจอนี่คุณไม่อยากเป็นอย่างนั้นแต่ไม่ได้เกลียดทำไมเกลียดไหมไม่ได้เกลียดนะ แต่เขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็ยังรู้สึกอยากกลับไปหาคุณเพื่อเขาเรียกอะไรล่ะยังไม่ลืมเรื่องราวที่คุณทำดีๆกับเขาอะนะครับซึ่งตอนนี้เขาพยายามเรียกร้องอยากให้คุณกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะกลับมาดูแล take care เขาที่สมัยก่อนคุณต้องวิ่งตามเขาต้อยต้อยต้อยเขาอยากได้อย่างนั้นเนาะเพราะตอนนี้เขารู้สึกว่าเหมือนไม่มีใครอ่ะเขารู้สึกเปล่าเปลี่ยวเปล่าเวแล้วก็เลยอยากให้คุณกลับไปนะครับแล้วเขารู้สึกว่าคราวนี้ถ้าเกิดคุณกลับมาหาเขาอ่ะเขาจะพยายามทำให้มันดีขึ้นนะจะไม่ทำเหมือนที่ผ่านมาเขาคิดอย่างนั้นนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ไพ่แบ่งเป็น2ชุดเนาะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่1ถึง7พฤษภาคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่8ถึง15พฤษภาคมนะครับ โดยปกติเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีเมษบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะมาดู1ถึง7พฤษภาคมก่อนเนาะชาวราศีเมษเป็นยังไงบ้างเอ่ย ช่วงนี้คุณก็ไปสนใจเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องการงานการเงินของคุณไปแหละเนาะนะครับเขาเองก็พยายาม ไปสนใจเรื่องอื่นเหมือนกันนะเขา แต่ช่วงนี้ชาวราศีเมษจะยินดีด้วยเนาะบางท่านบางกลุ่มบางคนเนาะจะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานการเงินได้รับชื่อเสียงดีแต่บางท่านบางคนจะมีโอกาสไปเจอคนใหม่ๆที่เป็นคนอายุมากกว่า ประมาณ 60 เรื่องการงานนะ 60% ของชาวราศีเมษ จะไปประสบความสำเร็จเรื่องการงานการเงินที่คาดหวังไว้หรือมีอะไรที่แบบว่าได้รับมาโดยเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นแต่อีก 40% อาจจะไปเจอคนใหม่ๆที่เป็นรุ่นพี่ที่สามารถ สานสัมพันธ์กันต่อไปได้นะครับมีแบ่งเป็น2กลุ่มเนาะ ส่วนกับคนเก่าเป็นยังไง <laughs> คนก็ไม่สนใจหรอกเนาะเขาเองก็รู้สึกน้อยใจไปพยายามไม่สนใจคุณพยายามไปคิดเรื่องอื่นช่วงนี้เขาจะน้อยใจนิ่งๆไปแล้วก็รู้สึก ทำไมคุณไม่กลับ มาเป็นเหมือนเดิมนะเขาจะมีความน้อยใจตรงนี้เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะแต่คุณเองเนี่ยชาวราศีเมษไปโฟกัสเรื่องอื่นซะมากกว่า แล้วก็ระหว่างวันที่8ถึง15พฤษภาคมล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะ8ถึง15พฤษภาคมคุณเองร่าเริงรันราดีแหละเนาะแล้วช่วงนี้เองนะ ส่วนใหญ่เลยแหละนะ 80-90% เลยล่ะ เขาคนนั้นจะติดต่อมาจะพยายามมาพูดคุยเจรจาคุณเกิดขึ้นมาทักทายคุณเกิดขึ้นแต่อีก 10% เนี่ยนะไอ้พวกพลังงานอ่อนๆเนี่ยนะครับจะไม่ค่อยกล้าทักอาจจะเป็นการแค่กดไลค์กดแชร์ส่งหัวใจส่งสติ๊กเกอร์ไปเม้นใน สื่อโซเชียลเลยแค่นั้นเองนะอันนี้ก็ 10% ได้ 80 80 90% เนี่ยมาทักทายแน่นอนแต่คุณทำยังไงคุณก็ไม่สนใจคุณก็จะถามคำตอบคำไม่ค่อยสนใจเขาเกิดขึ้นนะครับนะ แต่ถามว่าคุณเกลียดเขาไหมคุณก็ไม่ได้เกลียดนะพอเหมือนว่าเหมือนพอเขามาทักมากๆเนี่ยคุณก็จะมีความใจอ่อนขึ้นมีความคล้ายๆความสงสารนะเป็นลักษณะนั้นพอสงสารเองก็จะพูดใจดีๆกับเขาแต่ใจคุณจริงๆอ่ะไปโฟกัสกับสิ่งอื่นซะมากกว่าเขาเองอ่ะพอเหมือนคุณ เหมือนน้ำทิพย์ <laughs> เอาน้ำไปรดต้นไม้นิดๆหน่อยมันก็สดชื่นเขาก็รู้สึกสดชื่นมากขึ้นนะครับพอเขารู้สึกสดชื่นมากขึ้นแล้วทำยังไงเขาก็ทำตัวร่าเริงลันลาเหมือนเดิมนะไปเที่ยวคุยคนนู้นคนนี้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย นะครับไม่ใช่สิเขาก็ไปสนใจเหมือนแบบมีแรงมากขึ้นต้องบอกอย่างนั้นนะครับ ก็จบ การดูดวงความรักของชาวราศีเมษไปแค่นี้เนาะชาวราศีเมษท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ